ศูนย์เศรษฐศาสตร์และการเงินอิสลามนะคะ คณะวิทยาการอิสลามมอปัตตานีนะคะ มุ่งยกระดับองค์ความรู้ค่ะ ด้านการเงินตามหลักของอิสลามค่ะ คณะวิทยาการอิสลามนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ได้จัดตั้งนะคะ ศูนย์เศรษฐศาสตร์และการเงินอิสลามนะคะ เป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศนะคะ เฉพาะทางค่ะ เพื่อสนับสนุนนโยบายของมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็เติมเต็มช่องว่างนะคะ ด้านองค์ความรู้การให้คำปรึกษานะคะ เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์และการธนาคารนะคะ ตามหลักของอิสลามในประเทศไทยนะคะ โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์สการิยาหะมะนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐศาสตร์และการเงินอิสลามนะคะ คณะวิทยาการอิสลามเป็นผู้ขับเคลื่อนนะคะ ซึ่งศูนย์ดังกล่าวนี้ค่ะ มีวิสัยทัศน์นะคะ เป็นผู้นำนะคะ ด้านวิชาการนะคะ ยึดหลักวาสยะนะคะ เป็นหลักสายกลางนะคะ เพื่อสังคมสันติสุขนะคะ พร้อมทั้งพันธกิจหลักนะคะ ในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ผลิตงานวิจัยนะคะ การให้บริการวิชาการอย่างเข้มข้นนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มสหกรณ์อิสลามนะคะ แล้วก็สถาบันการเงินอิสลามด้วยนะคะ น้องก๊อฟคะ
ครับ โดยในปัจจุบันนะครับ ศูนย์เนี่ยอยู่ระหว่างการขยายความร่วมมือนะครับ ทั้งในระดับชาติระดับนานาชาตินะครับ อาทิเช่น การเตรียมจัดประชุมสัมมนาร่วมมือกับธนาคารกลางมาเลเซียนะครับ และร่วมมือกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ และการลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีแผนการวิจัยร่วมนะครับในด้าน Islamic Social Finance นะครับ การผลักดันนวัตกรรมการเงินตามหลักอิสลาม โดยการได้รับการสนับสนุนงบประมาณมากกว่า สี่ ล้านบาท ศูนย์เศรษฐศาสตร์การเงินอิสลามจึงเป็นหนึ่งกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทย ให้เข้าใจและเข้าถึงการ การเงินอิสลามอย่างถูกต้องและยั่งยืนนะครับ ในช่วงนี้ไปติดตามรับชมบทสัมภาษณ์จากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สักกริยาหามะ ผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐศาสตร์การเงินอิสลาม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ อุสมานยูนุ ผู้เข้าร่วมการอบรมครับ
ครับณปัจจุบันนะครับ ศูนย์นั้น จะมี stakeholder ที่มาจากสถาบันการเงินอิสลามนะครับ ส่วนมากจะเป็นสหกรณ์อิสลามนะครับตอนซึ่ง ศูนย์นั้นได้ให้คำแนะนำนะครับและก็ให้คำเสนอแนะเกี่ยวข้องกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอิสลามในเรื่องของการเงินอิสลามแล้วก็ล่าสุดเราได้ พูดคุยกับกรรมการผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งท่านนั้นหวังว่าศูนย์ของเรานั้นจะเป็นทิ้งแตงนะครับในการที่จะไปพัฒนาบุคลากรของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยในอนาคตนะครับซึ่งเราจะมีการลงนาม เอ็ม โอ เอ ซึ่งปัจจุบันเราก็มี เอ็ม โอ ยู อยู่แล้วกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยก็เนื่องจากว่าศูนย์ของเราจะเป็นศูนย์ที่ ให้บริการ เฉพาะทางในเรื่องของเศรษฐศาสตร์และการเงินอิสลามดังนั้นการให้คำปรึกษาของเราคำแนะนำของเรานั้นจะ เจาะลึกนะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐศาสตร์และก็การเงินอิสลามที่สอดคล้องกับหลักการของอิสลามนะครับซึ่งตรงนี้ทางศูนย์เองจะไปตอบตัว เอส โอ ที่เป็น เอส โอ ที่เกี่ยวข้องกับฮาลาลนะครับซึ่งเศรษฐศาสตร์และการเงินอิสลามนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของฮาลาล นะครับตรงนี้จะเป็นตอบไปตอบในส่วนของยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ในส่วนกิจกรรมนั้นทางศูนย์ก็ได้ ดำเนินการกิจกรรม ไปแล้วนะครับหลายๆส่วนอย่างเช่นการอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับให้กับสถาบันการเงินอิสลามโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหกรณ์อิสลามนะครับซึ่งเราจัดอบรมเกี่ยวข้องกับชะรีอะห์ภิบาลนะครับเรานั้นได้พยายามที่จะสร้างเครือข่ายนะครับในระดับชาติแล้วก็ระดับอาเซียนแล้วก็ระดับนานาชาติด้วยซึ่งปัจจุบันนั้นเราได้ เยี่ยมเยียนแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนนะครับเรายังได้ ขยับความร่วมมือครับกับหน่วยงานต่างๆในระดับชาติและก็ระดับนานาชาติยกตัวอย่างในระดับชาติเราได้ มีการแลกเปลี่ยนนะครับเรียนรู้กับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยคณะเศรษฐศาสตร์นะครับและก็ ระดับอาเซียนเราก็ได้ มีความร่วมมือกับ สถาบันอิสรอซึ่งอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยอินซิฟภายใต้การดูแลของธนาคารกลางประเทศมาเลเซียซึ่งใน วันเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้เราจะมีการจัดสัมมนาร่วมกันนะครับซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเงินประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางการเงินของสถาบันการเงินในระดับอาเซียนเข้าร่วมประชุมในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคมที่จะถึงนี้
สำหรับการอบรมที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์และก็การเงินอิสลาม ซึ่งจัดโดยศูนย์เศรษฐศาสตร์และก็การเงินอิสลามของคณะวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับในฐานะที่เป็น คนหนึ่งที่ได้ติดตามและก็ได้ เข้าไปอบรมและก็ได้ประโยชน์ จากการเข้าอบรมนะครับในครั้งนี้ มากที่สุดเลยโดยเฉพาะในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเงินอิสลาม ซึ่งวิทยากรที่มาจากต่างประเทศเนี่ยให้ความรู้ที่เป็นศาสตร์ด้านการเงินที่ที่ปลอด ดอกเบี้ยนะครับซึ่งกระบวนการตัวนี้เนี่ย มุสลิมในประเทศไทย หรือว่าต่างศาสนิกก็ตามที่ทำงานในสถานประกอบการ ด้านการเงินเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีความรู้นะครับ ซึ่งผมเองอ่ะ เมื่อได้เข้ามาในการอบรมครั้งนี้เนี่ย ได้รู้ว่ากระบวนการในการ
วางโครงเรื่องการ ว่ายังไงให้คนดู การ ใช้เสียงว่าถ้าเสียงนี้ต้องลดอันนี้อันนั้นนะครับ
ให้ถูกต้อง เพราะว่าที่สำคัญเนี่ยในเรื่องการเงินอิสลามเนี่ย ต้องดูในเรื่องความถูกต้องในเชิงหลักการ และก็ในกระบวนการต่างๆที่เป็นขั้นตอนการตรวจการตรวจสอบเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราต้องมีการจัดการที่ดี แต่มีข้อแม้ก็คือจะต้องไม่กระทบกับหลักการอิสลาม ดังนั้นการเงินในในประเทศไทยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์อิสลามหรือว่าธนาคารอิสลามเนี่ย ผมคิดว่าจำเป็นต้องมีความรู้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็อบรมที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่อบรม ครั้งสุดท้ายนะครับ ต้องมีการจัดอบรมครั้งต่อไปนะส่วนตัวก็คือได้ประโยชน์มาก ได้ความรู้นะครับใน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 อบรมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่มีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับแนวทางในการจัดการด้านเศรษฐศาสตร์และการเงินของอิสลามด้วยนะคะอาจารย์ก๊อฟ
ครับดีมากเลยครับพอฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ใช่แค่กินแล้วนะครับพี่พี่ปุยต้องเก็บด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าอดออมด้วยแล้วก็ต้อง
อดออมด้วย
สร้างสมดุลในเรื่องของอย่างหลักวาสิวาสติยะนะคะคือเรื่องของสายกลางในการที่เราจะต้องมีการบริหารจัดการอย่างถูกต้องตามหลักการของศาสนาด้วยนะคะ
ครับถูกต้องแล้วครับ
ค่ะ